สนใจก็เชิญบูชาได้นะครับที่วัดไร่ หากท่านผู้ใดสนใจ ประวัติของหลวงพ่อผาด และปฏิปทาของหลวงพ่อชีวประวัติท่านเข้ามาชมได้นะครับที่แฟนเพจ ลูกศิษย์ วัดไร่ ลูกศิษย์หลวงปู่ผาดวัดไร่ครับ ครับ หลวงปู่ปลุกเสกรุ่นแรกเลยนะครับอันนี้เป็นปี 50 ครับ สำหรับพยัญชนะผืนนี้นะครับหลวงปู่ผาดนะครับปลุกเสกรุ่นแรกเลยครับเมื่อปี 50นะครับเป็นพยัญชนะ พญาครุฑนะครับ ซึ่งผู้ที่บูชาพยัญชนะนี้นะครับก็จะได้บูชาทั้ง องค์พญาครุฑแล้วก็องค์พญานาคราชด้วยนะครับเพราะซึ่ง ท่านที่ทำการค้าขายก็จะมีทั้งความเจริญก้าวหน้าค้าขายรุ่งเรือง นะครับ สนใจก็เชิญเช่าบูชาได้นะครับที่ วัดไร่นี่นะครับหลวงพ่อปลุกเสกปี 50 นะครับ พิมพ์นี้จะหาดูได้ยากมากนะครับไม่ค่อยมีกัน พญาครุฑและพญานาคจริงๆแล้วก็เป็นพี่น้องกันนะครับพ่อเดียวกันแต่คนละแม่ ครับ หา ดูประวัติกันได้นะครับ เป็นสัตว์ที่ มีอิทธิฤทธิ์มาก ทั้งสองฝั่งนะครับทั้งมหาอำนาจและ คุมสมบัติครับ อันนี้ก็เป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะครับของผ้ายันต์พญาครุฑของหลวงพ่อผาด แห่งวัดไร่ของเรานะครับ ข้อแตกต่างของผ้ายันต์ผืนนี้นะครับก็จะเกี่ยวกับความก้าวหน้า ทางด้านการงานครับเหมาะสำหรับข้าราชการ ทหารตำรวจพนักงานที่ต้องการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับ โดยมากก็จะนิยมบูชากัน มหาอำนาจของพญาครุฑนะครับ เขาใช้เป็นตาแผ่นดินนะครับซึ่ง สามารถปัดเป่าความชั่วร้ายทั้งหลายไปได้ ครับ เชิญบูชาได้นะครับที่วัดไร่ ครับ สำหรับหลวงพ่อผาดของเราเนี่ยนะครับนั่นเป็นพระสงฆ์ ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ ท่าน บวชตั้งแต่เป็นเณรครับ แล้วเพิ่งมรณภาพไปเมื่อ เดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานี้เอง ครับ ท่านเป็นพระที่มีเมตตาสูง และครับ หลวงปู่ได้ ศึกษาวิทยาคมนะครับ จากหลาย ๆ ที่นะครับ ทั้งสายหลวงพ่อกันทางอยุธยา สายหลวงปู่สด วัดปากน้ำครับ เรื่องสมาธิเนี่ยชัดเจนมากครับเพราะหลวงพ่อท่านเน้น เรื่องนี้เลยนะครับ เรื่องใจหยุดใจนิ่งเนี่ยครับ ใจสนใจ ประวัติของหลวงพ่อ หลวงพ่อผาด และปฏิปทาของหลวงพ่อชีวประวัติท่าน เข้ามาชมได้นะครับ ที่แฟนเพจ ลูกศิษย์ วัดไร่ ลูกศิษย์หลวงปู่ผาดวัดไร่ครับ